นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนากรมศิลปากรเมื่อวันที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2454 จนถึงปัจจุบันเข้าสู่ปีที่ 110 แห่งการสถาปนาดังความในราชกิจจานุเบกษาว่าให้ยกกรมโยธาออกจากกระทรวงโยธาธิการแยกการช่างที่เป็นประณีตศิลปะไว้ส่วนหนึ่งและให้ยกกรมพิพิธภัณฑ์จากกระทรวงธรรมการมารวมกันตั้งเป็นกรมศิลปากรมีผู้บัญชาการกรมขึ้นตรงต่อพระเจ้าแผ่นดินจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ใดในกระทรวงใดหรือกรมใดเป็นผู้บัญชาการเมื่อใดก็ได้แล้วแต่จะทรงพระราชดำริเห็นเหมาะกับบุคคล ครั้นถึงพุทธศักราช 2469 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยุบรวมกรมศิลปากรเข้ากับราชบัณฑิตยสภาที่ตั้งขึ้นใหม่เป็นแผนกศิลปากร พุทธศักราช 2475 กรมศิลปากรได้รับการจัดตั้งขึ้นอีกครั้งหนึ่งโดยสังกัดกระทรวงธรรมการ ครั้นถึงพุทธศักราช 2478 จึงรับโอนงานกองวังนอกกับกองมหรสพจากกระทรวงวังมาดูแลรับผิดชอบจนกระทั่งเมื่อพุทธศักราช 2545 จึงย้ายมาสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมที่ตั้งขึ้นใหม่ แม้ว่ากรมศิลปากรจะมีการเปลี่ยนแปลงสังกัดและปรับปรุงส่วนราชการภายในหน่วยงานมาโดยลำดับแต่ภารกิจหลักยังคงไว้ตามเดิมและขยายขอบเขตภารกิจให้ครอบคลุมส่วนภูมิภาคภาระหน้าที่ของกรมศิลปากรแบ่งออกเป็น4ด้านคือ งานด้านโบราณคดีและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติโดยมีกองโบราณคดีกองโบราณคดีใต้น้ำและสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเป็นผู้รับผิดชอบงานด้านภาษาเอกสารและหนังสือมีสำนักหอสมุดแห่งชาติสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติและสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์เป็นผู้รับผิดชอบงานด้านศิลปกรรมมีสำนักสถาปัตยกรรมสำนักช่างสิบหมู่เป็นผู้รับผิดชอบงานด้านนาฏศิลป์ดุริยางคศิลป์มีสำนักการสังคีตเป็นผู้รับผิดชอบส่วนภารกิจที่ขยายความรับผิดชอบไปยังส่วนภูมิภาคมีสำนักศิลปากรที่ 1-12 เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบ กรมศิลปากรตระหนักถึงภาระหน้าที่ในการทำนุบำรุงสืบสานมรดกศิลปวัฒนธรรมของชาติและการสนองงานรับใช้สถาบันพระมหากษัตริย์โดยบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วนในสังคมเพื่อพัฒนาคุณภาพมาตรฐานในการทำรงรักษาจารีตประเพณีการอนุรักษ์บำรุงรักษามรดกทางศิลปวัฒนธรรมด้วยเทคโนโลยีและสร้างสรรค์ต่อยอดเพิ่มคุณค่ามรดกศิลปวัฒนธรรมอันจะส่งผลให้มรดกศิลปวัฒนธรรมของชาติดำรงอยู่อย่างมั่นคงและยั่งยืนสืบไป